ก็คงเป็นเรื่องปกติแล้วก็เป็นเรื่องประจำตัวไปแล้วนะครับ ที่เวลาที่เดินป่าแล้วก็ต้องเจอฝนนะครับ แล้วเดี๋ยวก็ต้อง เตรียมที่จะข้ามลำห้วยกันฝั่งนู้นนะครับ
เพียงแค่สบตา รู้ไหมหัวใจไว้วัน ยามเราใกล้กัน รู้ไหมหัวใจสั่นไหว ทุกครั้งที่ได้เจอ
ครับและนี่ก็คือ แคมป์ที่สองของเรานะครับ ก็อยู่ใจกลางป่าเลยนะครับที่ อุทยานแห่งชาติเขาหลวงนะครับนครศรีธรรมราชนะครับ ก็นะครับข้างหลังจะเห็นนะครับข้างหลังที่พี่ๆเห็นอยู่นะครับ ตรงด้านในก็คือตัวน้ำตกนะครับ ซึ่งมีขนาดที่ใหญ่มากเลยครับ แล้วก็ตอนนี้เสียงน้ำตกเสียงดังมาก วันนี้เราโดนฝนเล่นงานทั้งวันนะครับ ตอนนี้เพิ่งจะ หายไปสักแป๊บหนึ่งนะครับ ก็พอได้หายใจหายคอบ้างนะครับ เราก็เซตแคมป์กันเสร็จพอดีนะครับ ถ้ามองไปข้างหลังก็จะเห็นว่าพวกเรากำลังนั่นนะครับ เป็นแคมป์ของเรา
จะรักเพียงแต่เธอ รักเธอ รักเธอคนเดียว
ครับเนี่ยครับบรรยากาศภูต่อไปทุกครั้งที่เดินก็จะมีมีอะไรแบบนี้ให้ได้เห็น
เราอุ่นอย่างเรายังไม่อุ่นเลยไม่เป็นไร โอ้ย
เป็นไงครับพี่
สบายครับ ชิวๆ
ใครๆก็พูดแบบนั้น
ไปเองข้างเดียว ยามเราใกล้กัน สถานหัวใจหวั่นไหว ช่วยบอกหน่อยนะว่าเธอมีใครอยู่ในหัวใจหรือเปล่า Ooh, yeah. อยากบอกให้เธอรู้ ว่าคิดถึงเธอเหลือเกิน ทุกที่ที่เดินอยากมีแค่เธอ
อ่ะหนึ่งเป็นไง
สุดจริงครับ
อยากบอกให้เธอ
ป่าใต้ในฝัน ลำบากกว่าที่คิด
ที่ฉันมีเธอ จะรักเพียงแต่เธอ รักเธอรักเธอคนเดียว